สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทคนิคที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เป็นเทคนิคสองส่วนที่มาจากคำสอนของครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะรับมือกับใจของเราที่มันวุ่นวาย ไม่เคยหยุดนิ่ง ให้กลับมาพบกับความสงบที่แท้จริงได้ ท่ามกลางโลกที่สับสนวุ่นวายแบบนี้ละครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมครับ ว่า เอ๊ะทำไมนะ ใจของเรามันถึงได้ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา คิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ที ไม่เคยได้หยุดพักเลย เหมือนกับว่ามันไม่มีทางที่จะสงบนิ่งลงได้อย่างสมบูรณ์จริง ๆ เลย เขามีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยนะครับ เขาบอกว่าใจของเราเนี่ยเหมือนม้าพยศเลย คือธรรมชาติของมันก็คือการคิด การท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนี่แหละครับ คือตัวที่คอยดึงเราให้วอกแวกไปสู่ความฟุ้งซ่าน ความกังวลต่างๆ นานา พอใจมันเตลิดออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ ไปยึดไปเกาะกับเรื่องราวต่างๆ มันก็จะทำให้จิตใจอ่อนแอลง แล้วก็อาจจะตกไปอยู่ในสภาวะที่เป็นลบได้ง่ายขึ้น จนสุดท้ายก็ติดอยู่ในลูปหรือวงจรของความเครียด แบบไม่รู้จบเลย แต่ว่าปัญหานี้ก็มีทางออกที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ซึ่งเป็นแก่นคำสอนจากคุณครูไม่ใหญ่ หรือหลวงพ่อธรรมชโยแห่งวัดพระธรรมกายครับ นี่แหละครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ อยู่ในประโยคนี้เลย หยาบให้ตรึก ละเอียดให้แตะ ฟังดูสั้นๆ ง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่ามันหมายความว่ายังไง ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ย เรามาทำความเข้าใจคำสองคำนี้ให้ตรงกันก่อนคำว่าหยาบในที่นี้ก็หมายถึงสภาวะใจที่ยังวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน คิดไปเรื่อยเปื่อย ส่วนคำว่าละเอียดก็คือตอนที่ใจของเราเริ่มนิ่ง เริ่มสงบลงมาบ้างแล้วนั่นเองครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันเลยสำหรับการจัดการกับเจ้าม้าพยศตัวนี้ นั่นก็คือการตรึก ซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับจัดการกับใจในสภาวะที่ยังหยาบหรือยังวุ่นวายอยู่นั่นเองครับ แล้วการตรึกนี่มันทำยังไง มันก็คือการที่เราค่อยๆนำทางใจที่กำลังวิ่งพล่านอยู่เนี่ย ให้กลับมาอยู่กับจุดสนใจเพียงจุดเดียวที่เรากำหนดไว้ อย่างเช่น การนึกถึงภาพดวงแก้วใสๆหรือองค์พระใสๆไว้ในกลางตัวเรา พอใจมันแวบไปคิดเรื่องอื่น เราก็ค่อยๆ ดึงมันกลับมา ย้ำนะคะว่าค่อยๆ ดึงกลับมาอย่างนุ่มนวลแต่ทำสม่ำเสมอ โอ้โห แล้วคำอุปมาเปรียบเทียบนี่คือชัดเจนมากครับ เขาบอกว่าการตรึกเนี่ยมันก็เหมือนกับการเอาเชือกไปผูกม้าพยศไว้กับเสาหลัก ไม่ให้มันวิ่งเตลิดไปไหนไกล หรือเหมือนการให้ของเล่นแค่ชิ้นเดียวกับเด็กที่กำลังซนมากๆ เพื่อให้เขาจดจ่ออยู่กับของเล่นชิ้นนั้นแทนที่จะวิ่งไปทั่วบ้าน เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ พอเห็นแบบนี้แล้วมันชัดเลยใช่ไหมครับว่า ตรึกเนี่ยเราจะใช้กับใจที่ยังหยาบ เพื่อสร้างความสงบให้เกิดขึ้น ส่วนแตะจะใช้กับใจที่ละเอียดแล้ว เพื่อประคองแล้วก็ทำให้ความสงบนั้นมันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก มันคือการใช้เครื่องมือคนละชิ้นสำหรับงานคนละขั้นตอนกันเลย โอเค ทีนี้พอใจเราเริ่มนิ่งแล้วล่ะ จะทำยังไงต่อ นี่แหละครับ คือที่มาของเทคนิคที่ 2 นั่นก็คือการแตะ ซึ่งเป็นวิธีที่ละเอียดอ่อนกว่ามากๆ แล้วก็จะใช้ก็ต่อเมื่อใจของเราเริ่มสงบลงแล้วเท่านั้น ประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการให้เครื่องมือให้ถูกกับงาน ถ้าใจเราเริ่มสงบแล้วแต่เรายังไปฝืน ตรึก หรือพยายามเค้นมันอยู่เนี่ย มันก็เหมือนกับการเอามีดปอกผลไม้เล็ก ๆ ไปพยายามผ่าฟืนนะครับ ไม่ใช่แค่จะไม่ได้ผลนะ แต่เราจะไปทำลายความสงบที่มันกำลังจะก่อตัวขึ้นมาด้วยซ้ำ แล้วการแตะที่ว่าเนี่ยมันต้องเบาขนาดไหน โอ้โหคำเปรียบเทียบนี้สวยงามแล้วก็ชัดเจนที่สุดเลยครับ เหมือนคันนนกที่ค่อยๆลอยลงมาแตะบนผิวน้ำ คือมันต้องเป็นการรับรู้ที่แผ่วเบาละเอียดอ่อนถึงขนาดนั้นเลยครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราจะมาลองรวบยอดทั้งหมดเข้าด้วยกัน ด้วยภาพเปรียบเทียบสุดท้ายที่จะทำให้เราเห็นกระบวนการทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบได้แบบชัดเจนมากๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าใจของเราเนี่ยก็เหมือนน้ำในแก้วใสๆนี่แหละ แต่ดันมีตะกอนฟุ้งกระจายเต็มไปหมดเลย แล้วความคิดซ้ำไปซ้ำมาของเรานี่แหละครับ คือตัวการที่คอยคนให้น้ำในแก้วนั้นมันขุ่นอยู่ตลอดเวลา แล้วบทบาทของการตรึกคืออะไรในภาพนี้ การตรึกก็คือการที่เราตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า พอแล้วฉันจะหยุดคนน้ำในแก้วนี้เสียที มันคือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการหยุดกิจกรรมที่ทำให้ใจเราขุ่นมัว แล้วพอเราหยุดคนแล้ว ขั้นต่อไปการแตะก็คือการแค่นั่งเฝ้าดูอย่างอดทนและนุ่มนวลที่สุดครับ ปล่อยให้ตะกอนความคิดต่างๆ มันค่อยๆ ตกลงไปนอนก้นแก้วของมันเองตามธรรมชาติ ให้ความใสสะอาดมันปรากฏขึ้นมา และผลลัพธ์สุดท้ายที่เราจะได้จากการทำสองสิ่งนี้อย่างต่อเนื่องกันคืออะไรครับ ก็คือใจที่มันนิ่งสนิท ใสบริสุทธิ์เหมือนน้ำในแก้วที่ตกตะกอนหมดแล้ว ซึ่งจะทำให้เราสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น แล้วก็มองเห็นสภาวะที่แท้จริงภายในใจของเราได้อย่างชัดเจน ถ้าจะสรุปเป็นตารางให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ จากสภาวะใจที่วุ่นวายเหมือนน้ำขุ่น เราใช้การตรึก หรือการหยุดคน เพื่อให้ความสงบมันเริ่มก่อตัวขึ้น จากนั้นพอใจเริ่มสงบเหมือนน้ำที่เริ่มตกตะกอนเราก็เปลี่ยนมาใช้การแตะ หรือการเฝ้าดูอย่างอดทน เพื่อให้ความโปร่งใสที่แท้จริงมันปรากฏขึ้นมาในที่สุดครับ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองสำรวจใจตัวเองกันดูนะครับ ก็คือ ในตอนนี้จังหวะใจของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับไหน เป็นแบบหยาบที่ยังต้องการการตรึกเพื่อช่วยเหนี่ยวรั้ง หรือว่าเป็นแบบละเอียดที่พร้อมแล้วสำหรับการแตะอย่างแผ่วเบา การเข้าใจสภาวะของตัวเองนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของศิลปะแห่งใจที่แท้จริง